ใครที่ชอบกินผัดไทยมีซองนี้ติดบ้านไว้นะคะทุกคน เส้นเซี่ยงไฮ้ผัดไทยอร่อยไม่ต้องปรุงนะคะ เพียงแค่เอาเส้นไปลวกทำตามสูตรข้างหลังนะคะ แช่น้ำก่อนตัวเองเนี่ยเขามีให้มาสำเร็จรูปแบบนี้เลย1ซองกินได้2คนแล้วตัวเองแล้วเอาไปลวก1นาที พอน้ำเดือดปุ๊บ1นาทีแล้วก็เอาไปสะเด็ดน้ำทีนี้เราเตรียมมาผัดกันเลยค่ะ ใช้เนื้อสัตว์ตามชอบนะน้ำมันพืชนิดหน่อยเต้าหู้ก็ผัดไปให้หอมเลยค่ะ จะใส่หมูใส่กุ้งไม่ใส่ก็ตามชอบเลยนะคะ ไข่ไก่จะใส่มากน้อยก็ตามชอบค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันเลยทุกคน แล้วก็เอาเส้นเซี่ยงไฮ้ที่เราไปลวกสะเด็ดน้ำแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากัน ตัดถุงปรุงรสเลยค่ะ ใส่เข้าไปเลยตัวเองทุกคน คือเด็กๆกินได้นะ เขาจะแบบเผ็ดเล็กน้อย เผ็ดแค่ปลายแบบปลายลิ้นนะคะ กินได้เลยใส่นะคะ กุยช่ายถั่วงอก แค่นี้มีติดบ้านไว้กลางคืนหิวมาไม่ต้องไปต้มบะหมี่ค่ะทุกคน ไม่ใส่เนื้อสัตว์ก็อร่อยแล้วอะค่ะ แค่นี้เองอร่อยง่ายๆ มีติดบ้านไว้นะคะ หิวขึ้นมาไม่ต้องออกไปข้างนอก ไม่ต้องไปต้มบะหมี่อยู่ในตะกร้านะคะทุกคนน่ากินไหมล่ะ